พี่ดีกูฝ่ายเลยเนี่ย
ไหวผมว่าพี่ไหวตัวข้างหลังตัวนึง
เฮ้ยก็หลบระวังโอ้โหหักคารัดเดียว
ทำเพิ่งลืมไปเลย
ถ้าไม่ดีเลย
ครับดีตรงนี้หนึ่งหนึ่งกับกิ๊กดีตรงนี้ก็เป็นเกือบเหมือนกันอ้าว
โอ้
ครับ
ย RRQ
ตอนนี้โหลดมาแล้วทามมิ่งแล้วเป็น D2E ทำได้ดี ดี
สู้
ก็ถอด
เรียบร้อยครับ
เห็นแล้วและเห็นลายวูเลยว่าเฮ้ยเป็นไรกันแล้วดูอะไรกันแล้วดู
อามานาเซอันนานาโซ
มันแปดถึงมา ไม่รู้อะดิพี่ไม่ได้เป็นคนชี้ห้อง เอ้ยไม่ได้เป็นคนเลือก
เคเนน
แผนที่ ได้หมดเลย
ว่างๆนะมานั่งเปิด recap แบบ ตอนแข่งอะไรเล่นอย่างเงี้ย
อันนี้มึงอันนี้ไปเวฟาร์มชั่วโมงแล้วอันเนี้ยว่า
อ่า อ่า ทุกอย่างคือตังค์พี่ มีตีเปล่า
มีเยอะเท่าไหร่โห
มีคนเปล่าเฮ้ยขวามือ
ก็เยอะอยู่อ่ะ
ข้างในยิงคนครับ
ขวามือผม
นี่มันไม่เยอะ
หลบกระดังเลยมา
ขวามือผมบึ้มเลย ขวามือผมบึ้ม
กูคว้าได้ปุ๊บคว้าตะขบปั๊บปั๊บขึ้นเคน
น็อกสองพี่
โดนไหมไม่โดน
ผมคงปุ่ม
เฮ้ยกูตายนั่นไงกูว่าแล้ว โอเคกูมี
พี่กูแตก แล้วพี่กูแตก
กูมีไอ้แมลงสาบอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีน
เจอกัน
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
ไม่วิ่งนะ ออกขวามาแล้วตัวนึง
อุ้ย
เจ็บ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 
ผมขาวพี่ผมขาวผมขาวผมขาว
โอเค
มันยิงกูตกพี่ดีชิวเลย
มันระเบิด
ไม่มีตัวมาชิด
ชีวิตแม่งโคตรแย่
โอ้โหเอาดี
มันอยู่ตรงไหนตัวชิดอะ
เนี่ยอยู่ใต้ตีนผมเลยอยู่ตรงเนินอะเนินถนนอะ
อ๋อ
เห็นไหม
ฮือกูโดนลาด
กูน็อกเองยิงโดนไป5 เม็ดอะแม่งเอาไม่น็อกสัก
บนเขานี่มีคนนะพี่
บอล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  เหี้ย
ที
เรื่องใครยิงมัน
แล้วมันมาไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยรันมาละ
นี่มันมาจากเขารถฮอก
น้องผมไม่อยู่แล้ว
เป็นตี้เลย
โอ้โห
เดือด
เฮียแม่งขึ้นของนี่หว่า
เพียบเลย
กูก็หิวของจัด เฮ้ยมันมาแล้วมันมาบนหัวแล้วทีม
<laughs> โดนกลับเลยอ่ะ
สัตว์
โดนสองนัด สามนัดโอ้โห
อยู่ตรงต้นไม้ทีม
ไปเทนครบอยู่ทีมหนึ่งได้ทีมหนึ่งได้เทนครบอยู่
มันน็อกมันน็อก
น้องเลย
เฮ้ยงั้นชุบตรงนี้ได้เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่อยู่อีกตัวนึง
เดินไป
ชุบเลยชุบได้มันวิ่งกลับไปบ้านระเบียงแล้ว
ไปน็อกหนึ่ง
ระเบียงระเบียง สวย
สวยพี่ผมกำลังเดินมา
กูว่ากูจะต้องใช้
ชั้นล่างชั้นล่างเจ็บ เจ็บแล้วตอนนั้นเจ็บแล้ว
มีตัวถอยไปตัวข้างหลังตรง
เฮ้ยไม่เลย
โอ้โหเว้ย
ขึ้นเขาไปตรงนี้ เขาเจ็บมากขนาดเดียว
นี่ก็หัวมี
ขึ้นเขาไปตัวนึงเจ็บมากหลังโกดังเขาโกดังเขาโกดังเจ็บมากเดี๋ยว
น็อกแล้วพี่ดิ สัตว์กูแม่งวิ่ง
เขาโกดังกำลังพี่ขึ้นไป
เฮ้ยแป๊บนึงขอเก็บของก่อน
ทีมเดินเลยพี่ผมตามพี่อยู่
กูแบบวิ่งเหมือนคริสเตียโน่เลย
โคตรเจ็บเลยเมื่อกี้
หมดปะ
ตอนมาเอานะไอ้เฮียมาเอาพี่กูสัตว์ เป่า เฮ้ยตึงมากตึงมาก โอเครู้ละ หมดยัง
ยัง มันกระโดดมา
น้องกันสวัสดีครับเป็นไงบ้างน้องกัน
เดินแถวนี้พี่ ทางไม่ดีเลย
น็อกน็อกน็อก ไกล
น็อกพี่
โอ้โห บักขำมึงเอี้ยมึงก็ไปว่าแต่เขาอีกนะ
ม อีกตัวหนึ่ง นี่ ฮะ
ชิงก็ผมลองเป็น
อีกหน่อย
เหี้ย
สักอย่าง
แล้วแม่งวิ่งหนีเพื่อนเลย
ผมลองกลับมาจากของ
วัตฟ้า เพื่อนวิ่งเข้าปุ๊บแม่งวิ่งต่อ
ออเดอร์นะ
ไอ้เหี้ย
ของออเดอร์โนวา แล้วก็ผมเอาว่าก็มาแปลงเป็นของผมอะไรแบบนี้ หลักๆก็ตามออเดอร์แหละ
คนละตีกันมั้ยใช่เหมือนคนละตีมีสี่ตัว
เออยิงน็อกไปสี่ตัวเลย ไม่เราไม่เอาอะไรเซ็นในนี้หรอเอ็ดไวอึกอะเอาไหม
คนนี้ น็อก
ไป
เฮ้ยไอ้เฮียกูหล่น
วีผมทำให้อย่าง
เฮล
ซ้ายมือพี่
ข้างนอกข้างนอก
รถขี่มาอีกฝั่งซ้ายอะ
เฮ้ย มีรถเข้าไอ้นี่มีรถเข้าป้อมเห็ด
รู้เรื่องพี่
ว่ามึงจะแพ้ปืนนี้
วันเหตุพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮีย timing อย่างเฮีย
ตัวเดียวปะ
แล้วกูไม่มี first aid ด้วย
พี่ดีกูฝ่ายเลยเนี่ย
ไหวผมว่าพี่ไหว
โดยนั้นหนึ่ง
มัน
ขึ้นรถ
หนึ่งหนึ่งครับพี่กูไม่ลงอ่ะ
ออกมันออกมันออก
โอ้โห
ไม่ต้อง
รอ
ว่า
จบ
โอ้ ไปเร็ว
อ๋อแล้วถือระเบิดมันจะวิ่งเร็วกว่าถือหมัดใช่ไหมได้ได้ได้ผมค่อยลองดูอ่ะ
แล้วเขามาเซ็นอยู่เหรอโนปอติดเกมดูแข่งเกม
เฮ้ยคนยิงมา
เฮ้ย
เศร้าๆ
ขอวะ
พี่
อยู่โอ้โห
ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันโดนท้ายรถเราอย่างเงี้ย
ก็คือไม่คิดถึงน้องแล้วไงไอ้ ก็คือไม่มาดงมาดูน้องแล้วไง พี่ตาแกว่ง แพทล่าสุดน่าจะใช่อ่ะ
ถ้าไม่รถก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าใช่พี่ ไม่เห็น
ไม่ว่าน่าจะเป็นไอ้เหี้ยปักกี้ที่ขับหนีไปเห็นแล้วเห็นปะบนเขา ใช่ปะวะ
ไหนวะพี่นี่ฝั่งเนี้ยเห็นดำๆเมื่อกี้
เออเห็นปะ เออเห็นรถจิ๊บอยู่
มันโดนยูซีผมไง
แต่ไม่รู้ว่าหนึ่งน้อง เฮ้ย
นี่ไง
ตาย
เหี้ยนี่น่าจะเคาะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ไหวกับเราหรอก
ขับเลยเติมยาแป๊บ
ไม่มีน้ำมัน
เออน่าใช่เดี๋ยวเขามาเซ็นอยู่เหมือนกันเอสไอเอสไวอึกเหรอเอสไวอึกตึงหน่ะเอสไวอึกอะ
SYX พรุ่งนี้เปิดร่างทองไหมครับจานเจพรุ่งนี้ไม่มีแข่งครับวันเว้นวันพัก ถ้าผมแข่งทุกวันก็ช็อกก็ดี
ปอบ้านหรือพัก
คนน่าจะอยู่แถว
น่าจะพักพี่
แถวหมากส้มกัน
จิกตีนเชียร์มิดเจนเชียวนะเดี๋ยวตามลงไปเชียร์ PTC ด้วยเดี๋ยว
ผมกะว่าเดี๋ยวถ้าลง stream น่าจะขี่รถไปบางแสนเล่นนั่ง
ได้ เชียร์ของเหล็กเลย
อะไรนะ
กินเบียร์ กะว่าเดี๋ยวถ้าลง
อ๋อ
stream ก็ไปบางแสนเล่นๆ
ฮะ ไปกับใครวะนะ
ขี่รถเล่นไงพี่ชิวๆ easy bro
เชี่ย ไปกินเบียร์แล้วครับกลับ
กลับตอนเช้าดีแล้วกลับตอนดึกน่าจะโดนด่า
น้ำมันหมด
ไปคนเดียวนะ
รอดูไอ้พี่มีใครไปเปล่าถ้าไม่ไปก็น่า รัน โซโล่เดียว
ชีวิตโคตรอโลน
วัยรุ่นแบบทรงชิวอะ
เมื่อก่อน มันก็เหมือนความรักนะพี่
เอาสุดทุกทาง <laughs> ไอหนึ่งมึงสุดทุกทางจริงน้องพี่เชื่อตัวเองอยู่แล้วเนาะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมพาเขาไป แต่นี้ต้องไปคนเดียว
อืมนะ
เฮ้ยรถมาด้านหลัง
เฮ้ยรถ
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
ไหว
ไอ้ยูซีมันตึง เฮ้ยมีคนยิงมา ซ้าย
ขวา
ซ้ายยิงมาอย่างไหนไม่รู้
จะกินไก่ไหมเนี่ยตอนนี้
มันจอดนะมันจอดรถ
ยิงมาจากไหนวะ
คนเคนมันเคนน้องละ
ตายหมด ตายหมดตายหมดตายหมด
เคเรื่อง
ในบ้านหน้าอยู่ไหนวะพี่
เนี่ยมันลงแถวเนี้ยแหละ
นี่ไงมันจอดหลังห้องน้ำ
ปี๊ดต่ำ
ตัวเดียวเหรอพี่
น่าจะตัวเดียว ไม่มีแล้ว เฮ้ยรถมันใช้ได้ปะ
ใช่ได้พี่ ดีนายสู้ๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆสำหรับการ
นั่งจ้องงู
ไม่
ติดตาม
นั่งจ้อง
ไปไหนอ่ะ
สำหรับการเชียร์
งู เวา ดัดเวารัก
เอาคันนี้ไปเดี๋ยวพี่ไปเอาคันนั้นไปด้วยอ้าวอย่าฟังแล้วนี่หว่า
เพลินดี
ขอบคุณมากสำหรับการติดตามใหม่ครับขอต้อนรับเข้าสู่เพจของนูซี่ก็ฝาก ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามตอนนี้ก็เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของนูซี่เรียบร้อยแล้ว
นี่ไง เป็นส่วนหนึ่งของแจ็คสเปโร่ คุณได้เข้าเรือลำนี้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ถือว่าเป็นคุณเป็นลูกเรือของผมละในฐานะที่ผมเป็นกัปตันผมสั่งให้คุณส่งดาวให้ผม 2,000 ดวง
จริง
<laughs>
2,000 ดวงไอหนึ่ง
หยอกหยอก
กูบังคับมึงตอนนี้
<laughs> ไม่เป็นไรคุณดูก็สำหรับใครที่ไม่มีดาวหรืออะไรนะก็ฝากเป็นกดแชร์แล้วก็กดไลค์
มีคนกำลังวิ่งเข้ามาตรงนี้
ตอนที่ผม stream ก็จะมี
โกดังนั้นแหละ
ครับผมละ
โกดังนั้นแหละที่กำลังไปมีคนวิ่งเข้ามา
มีคน เจ็บแล้วพี่
เออกูโดนจากไหนเนี่ย อะไรเนี่ย
หลังยิงผมมาอีกอีดับ
อ้าว
อีดับยิงมาจากไหนอะ
ห่วยเอ้ยกูปืนดูปืนอีซึมนี่ยิงกูจากไหนอะมันซ้ำกูได้ไงเนี่ย
ด้านนอกด้านนอก
ฝั่งนู้นนะพี่ฝั่งซ้ายอะ
มันซ้ำมาจากไอ้ดีนะซ้ำมาจากฝั่งเนี่ย ฝั่งพี่อะ
ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าไกลๆหน่อย
อ้าวมึงเหงา
เนี่ย
พี่แม่งน่า
อีกแล้วไอ้ที
อ๋อเออว่ะ
กลัวเลยวะ
ขวาขวาขวาเออเนี่ยตรงหินนะแถวหินนะพี่ดิเนี่ย
ไหนวะ
ปืนเนี่ยปืนอีบงอะ หินข้างล่างอะพี่เก็ตปะขวาขวาขวา
ไหนวะ
หินที่มันจะมีหินเออเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยขวาขวาหน่อยนี่ตรงนั้นนะ
มองไม่เห็นวะ
ตรงนี้พี่หลังเนินหลังเนินหลังเนิน
ต้นไม้แม่งบัง
โอ้โหเฮียต้องเดินลงอะ
ในกรณีที่พี่ผมโดนฆ่าแบบนี้นะคือผมต้องล้างแค้น อุ้ยมันเอาผมมาพี่
จริง
แป๊บนึงแป๊บนึง
มั่นใจเหมือนเคยมั่นใจเหมือนเคยมั่นใจเหมือนเคย
เฮียมึน
โดนเฮียแค่นั้นแหละ โดน แม่งรู้
เข้าหัวนั้นนะ
แปลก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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
ล็อกล็อกล็อก
เออ เฮ้ย ไอ้เจ๊
เหี้ยไม่ทันว่ะ
Let's fight together.
ไม่ทันแล้วพี่ อยู่ตรง นี่ห้องน้ำติ๊กเขียวยิงผมมาสองกระบอก มาไม่ไหววะพี่ดู
เชี่ยขอโทษเพื่อน
หลังยิงที่ไหนอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
เรียบ